อ๊อฟ ศุภณัฐจัด Exclusive วันเกิด เปิดตัวซิงเกิลใหม่สุดฟิน อ๊อฟ ศุภณัฐเปิดบ้านใหม่ย่านปากเกร็ด ฉลองวันเกิดอายุครบ สามสิบ ปีแบบ Exclusive กับแฟนคลับ พร้อมกับเปิดตัวเพลงใหม่ แค่ไลค์ก็ใจอ่อนกับสังกัดใหม่เจ้าพระยาเรคคอร์ด โดยเจ้าตัวบอกถึงแนวเพลงในครั้งนี้ว่า แนวเพลงของอ๊อฟเป็นแบบลูกทุ่งป๊อปร่วมสมัย พูดถึงความอ่อนไหวของความสัมพันธ์ของคนในยุคปัจจุบัน ที่สื่อโซเชียลก็มีผลมากมายเหลือเกิน บางทีพยายามแทบตาย แต่แพ้คนกดไลค์แค่ครั้งเดียว เป็นการกลับมาทำเพลงแบบเต็มตัวของอ๊อฟอีกครั้ง หลังจากที่หมดสัญญากับทางแกรมมี่โกลด์ตอนนี้หนุ่มอ๊อฟก็อายุ สามสิบ ปีแล้ว มาทำงานที่เจ้าพระยาเรคคอร์ด ตอนนี้มีงานเพลงออกมาให้ฟังกันแล้วในเดือนนี้ พร้อมกับมิวสิกวิดีโอ อีกทั้งยังขอบคุณแฟนคลับที่ยังรักเหมือนเดิม และมาฉลองวันเกิด จึงจัดเพลงใหม่ให้ฟังก่อนใคร เป็นการตอบแทนและยังได้ร่วมทำบุญกันโดยไปหล่อพระระฆังที่ศูนย์ปฏิบัติธรรม อรุณธรรมสถาน จังหวัดชัยภูมิอีกด้วย สถานีไทยๆก็ขออวยพรวันเกิดย้อนหลังให้กับหนุ่มอ๊อฟ มีความสุขมากๆนะคะ ขอให้งานเพลงปังๆ ดังๆเลยจ้ากฤษบุญเลี้ยง น้องชายกระแตกระต่ายอาสยาม ตามรอยพี่ ปล่อยซิงเกิลแรก มโหรีคีสะอื้น เดินตามรอยพี่สาวสายเลือดลูกทุ่งของแท้ กฤษบุญเลี้ยง ปล่อยซิงเกิลแรกพิสูจน์ตัวเองแบบไร้ต้นสังกัด ใจเกินร้อย หลังจากที่เดินสายกับพี่สาวกระแตกระต่ายอาสยาม ช่วยพี่สาวทั้งร้องทั้งเต้น สะสมประสบการณ์มาตั้งแต่เด็กๆ วันนี้ขอฝากผลงานเพลงแรกไว้ให้กับแฟนเพลงได้ฟังกัน กับเพลงมโหรีคีสะอื้น ผลงานเพลงลูกทุ่งสุดแนวที่มีเสียงระนาดที่โดดเด่น ผสมดนตรีแนว อี ดี เอ็ม สอดแทรกเป็นสีสันสร้างความแปลกใหม่ให้กับวงการเพลงณปัจจุบัน กับเพลงจังหวะสนุกเบาๆ บวกกับน้ำเสียงที่มีเอกลักษณ์ลูกทุ่งแท้ๆ กฤษบุญเลี้ยง เด็กหนุ่มกับบุคลิกขี้เล่น มีพื้นฐานการเต้นและกีฬามาอย่างแน่น บวกกับการเทรนของสองเจ๊กระแตกระต่าย ที่ทั้งดุและทั้งดัน แต่ก็ยังได้คำแนะนำดีๆจากครูในวงการเพลงหลายต่อหลายท่าน จนได้เพลงที่มีเนื้อหาดีจากการแต่งคำร้อง ทำนอง และเรียบเรียงเสียงประสานโดยคนเพลงมืออาชีพ ณโมโมรา โดยหนุ่มกฤษได้ให้สัมภาษณ์ด้วยว่า ก่อนอื่นต้องขอฝากเนื้อฝากตัวกับทุกคนด้วยนะครับ กับผลงานเพลงแรกที่อยากให้ทุกคนได้ฟังและได้ติชมกัน ผมตั้งใจทำเพลง มโหรีคีสะอื้นมาก ด้วยดนตรีและเนื้อหาเป็นอะไรที่ลงตัวที่สุดแล้ว แต่เราต้องมาปรับในเรื่องของการร้อง และเพิ่มลูกเล่นเพิ่มสีสันให้กับเพลง ก็ได้ปรึกษากับคุณแม่กับพี่สาว ร้องเป็นร้อยๆรอบเลยก็ว่าได้ เพื่อปรับให้รูปแบบและเป็นสไตล์ของเรามากที่สุด อย่างที่ทราบกันบ้านของผม ทั้งคุณพ่อ คุณแม่ พี่แต่พี่ตาย ทุกคนร้องเพลงลูกทุ่งได้ดีกันหมด แล้วผมก็ตามพี่สาวและคุณแม่ไปตามงานโชว์ต่างๆ ช่วยพี่ร้องบ้าง เต้นเป็นแดนเซอร์ให้บ้าง เรียกว่าฝึกงานมาตั้งแต่เด็กๆ และเป็นเด็กที่เล่นกีฬามาโดยตลอด ชอบและรักในการเต้นมาก ช่วงไหนว่างๆ ก็จะรับสอนเต้นให้กับเด็กๆด้วย มันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราพบตัวเองเร็วขึ้น และทำเพลงนี้ออกมาในแบบที่เราต้องการ ส่วนคุณแม่เป็นผู้ดูแลเสื้อผ้าหน้าผมให้พี่แต่พี่ตาย เป็นคนคอมเมนต์และก็คอยชี้แนะทั้งการร้อง เสื้อผ้า โชคดีด้วยครับที่มีผู้ใหญ่ในวงการเพลงคอยให้คำปรึกษา ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆท่านจริงๆครับ เพราะวางแผนเอาไว้ว่าจะปล่อยเพลงนี้เองโดยที่ไม่ได้สังกัดค่ายไหน เป็นการพิสูจน์ตัวเองด้วย อยากค่อยๆเติบโตไปกับสิ่งที่เรารัก เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ รับฟังเพลงมโหรีขี่สะอื้นได้ที่ YouTube พิมพ์คำว่ามโหรีขี่สะอื้นหรือที่กระแตกระต่าย Official คลิกไปฟังกันได้เลยค่ะ ส่วน เอ็ม วี เร็วๆนี้รับรองว่าได้ฟังได้ชมกันแน่นอน ที่สถานีไทยๆของเราจ้า